ครับผมอันนี้เป็น คีมตัดท่อของ stannox นะครับ ตัวนี้จะทำจากอลูมิเนียม ไม่ใช่ผิด ไม่ใช่อลูมิเนียม
อะไรอะเหล็กรอ
เอ้าอลูมิเนียมหลอกแล้วไอ้เฮ้ย
เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อืม
เอานะอันนี้ ถ่าย
ถ่ายอยู่เนี่ยเดี๋ยวตัดเอา
อันนี้นะครับเป็น คีมตัดท่อของ stannox นะครับ ตัวด้ามจะผลิตจากอลูมิเนียมหล่อนะครับตัวใบจะผลิตจากสแตนเลส แล้วก็ทำการชุบครับ ก็ อันนี้นะครับคุณสมบัติจะเล็ก กระทัดรัดถนัดมือนะครับเหมาะสำหรับการเป็นกรรไกรตัดท่อ PVC ตัดท่อ ใหญ่สุดได้36 มิลนะครับ แล้วก็สามารถนำไปตัดพวก ท่อ PVC คิ้วกระเบื้อง ท่อครอบสายไฟนะครับ ก็อันนี้การดูแลรักษานะครับพี่ ควรหยอดน้ำมันตรงนี้เป็นประจำหลังการใช้งาน และต้องเช็ดให้แห้งก่อนเก็บนะครับไอตัวนี้จะมีตัวล็อกตัวนี้ให้ เพื่อกัน เราโดนใบมีดตัวนี้ ครับผม แล้วเดี๋ยวผมมาสาธิตวิธีการตัดท่อให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น กดลงไป แล้วก็หมุนนิดนึงครับ เป็นแบบนี้ ตัดออกมาจะไม่มีรอย
อืมแผลจะเรียบครับ
แผลจะเรียบนะครับ ประมาณนี้ครับ